ำกับว่ากระเทยสองคำกับว่ากระเทย ตะกี้มึงเนอะ ตาว่าสูว่าเป็น
เป็นเบิดวงมานะ
ใครขนาด เมามากในแตกสาวทวนทวนก็กูพนะ
สีร้องเพลงอย่างสีร้องเพลงอย่างมันถ่าฟังอยู่เดี๋ยวนี้
เพลงหยัง เอาโจโจเนาะ เอากุหลาบแดงก็ได้
กุหลาบแดง
โอ้กุหลาบแดงเป็นสีฮะ
ว้า
อ๋อสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เพลงผู้ชายเตี๋ย
อันเพลงผู้ชายทำไม เออก็เป็นผู้ชายบ่เป็นตีเขาไก่เราเพลงผู้ชายตัว
อุ้ยเบิ่งแน่นี่ แล้วฉันมึงก็จะบ่แน่ใจว่าฉันเป็นผู้ชาย
ว้ายมาเปิดเอียงจะรอดนี่
อ๋อตีเป็นผู้ชายอยู่ก็ได้สันเอา
เอาเลยจอดจัดบึ้มบับมาประกันบาท
ฉันเป็นทอมฉันเป็นทอมทางเชิงเป็นผู้หญิงแต่ขาลามีหำเป็นทอม
ว้าย
ฮะโอ้
โลกเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
เออเอา
มามาลงศูนย์พร้อมกันดีแต่ละรถเกียร์ ลงศูนย์พร้อมกันอยู่แต่คนละเทีย
สิล่ำละเด้อบัดเด้อสิล่ำเด้อบัดนี้เด้อ ตั้งใจฟังเด้อ
เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องผู้หญิงลองลองมาล่ำมันลองก่อนล่ำผู้ชาย หาเบิ่งยากๆดอก
กุหลาบแด
ตรวจเนี่ยค่ะ
ง กำลัง
วะ
โอ้ย ไปกินน้ำแดงมาหันมันซาซะดิ
อีห้าเนาะสู
กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมโย ดำรงความรักไว้อย่าไหลหลังบัดหาชอง พี่ขอจูบดาบเจ้า ฮะ
บ่เหม็นตี
เอา บ่หูแล้วมันกลุ่มมาทางนั้นเนาะก็สิจูบทางนั้นตัว
อีเคยจูบได้ดิสู
เนี่ยมันบ่ได้ว่าจังซี่ติ อ๋อพี่อ๋อ
เอาล่องไปล่องไป
พี่ขอสีดาเจ้า ฮะ
ฝากให้เจ้า
เอาเป็นอย่างกูคือมก
มันลองเป็นประกอบเดี๋ยวนี้กระเทยเดี๋ยวมาหาไปเปลี่ยนก่อนแล้วไปตัวถิ่นตัวแดนเนี่ยสู
กูหมกมุ่นแต่น้ำดากแต่กูก็พินหัวคือกัน พี่กองดากให้เจ้า
โอ้ยคุณคุณได้ฟังเป็นเรื่องเป็นราวบ่นี่บาดสู
ฮะ อ๋อเอาจีเอาเออบอกก็ได้พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัญญัติไกล เบิดอะไรให้นางหวนส่งเชิญเอ่ย อย่ารอซาเอ่ย เอาจ้ว
บุ้ยหาเป็นบริเก่งใจสุดจังเมีย ก็พี่ใหญ่
สี่กุมภาวันวาเลนไท
ไม่เก็บของสายไฟลม
น์เฮ้เฮ้เฮ้ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
ลมมาได้เนาะกับเธอ
คืนที่เธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงคลอนคลา โอ้ยเรามานายหมอแค้นแท้
นี่แหละเขาจะเอิ้นว่าหมอแค้น
โอ้ย พี่พี่เออ ไม่เอาดีโคตรพ่อเถอะหมอแค้น
เขาเพียงได้บ่น้อยหมอลำกุล
จ่ายวันที่สิบสี่กุมภามีนาเมษาพฤษภากรกฎา
โอ้ยแต่พูดที่มาไปแล้วที่หามึง
ฮะ
โอ้ยผู้ใดปองท้องมึงหรอกูว่าจะว่ากูบอกไปเลิศเอง
ครับ แล้วป้ากายวันที่นี่ที่สิบเอ็ดมีนายี่สิบเอ็ดมีนาฮะ ไม่เอา โอ้ยพระเอกหนังผู้บ่าวไทยบ้าน
แต่ผู้จังไหนบาทเออเราออกมาเบิ่งกันนะ
โอ้ยนี่เลยผู้บ่าวไทยบ้าน ไปครับประโยคเด็ดของนางประโยคเด็ดของนาง สารคามน้ำไม่ต้องเดือดท้องเสีย
เอาเอาให้เราถือไว้จังบาทกันนะ
ไปยางอันนวัดสวนนะผมมาแล้วอย่ากระเฮืออย่ากระเฮืออย่ากระเฮือ เออ
ย่างกับย่างทั้งหลังบุดอก
อ๋อยางข้างหลังตี โอ้น่าสละ เรื่องอะไร
ลงศูนย์แล้วเฮา
โอ้หมอน้องสวนเลย ป้าเสียงนี่ให้คุณพี่
ยังว่าท่านล่ำ
เอาตี
ครับพี่น้อง
แล้ว
ลูกหลานคณะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงนะพี่น้องตัวจริงเสียงจริงนี่ละนี่ละนี่ละ ผู้บ่าวไทยบ้านอุ้ยค่าขนาด
ครับของจริงครับบ่ได้ใช้ทานมาล่ำครับของแท้ครับ คนนี้ครับบ่ได้ใช้ทานครับ
อันนี้พี่น้องนี่นะ ล่องขึ้นตะละบัดเทียนนี่โอ้ยพูดพ่อแม่พี่น้องนี่เจ้าเต้นหนาหันยุบยุบยุบเลย เจ้าพี่น้อง
สวัสดี
นะ เออล่ำกับล่ำสนเอา
เครื่องมันเนอะใหญ่มันน่าอยู่เด้อ สวัสดีเด้อท่านมาฟังลำคนรุ่นใหม่ ผมก้องศิลป์ขอฝากไว้ ลูกหลานจุ่มหมอลำคณะศิลปกรรมศาสตร์ขอฝากไว้ ลำสินไซนอในหลวงสบับยอ เห็นสู่ฟังเอ้ยนี่นอ ช่วงนี้ทักทายเป็นภาษาหมอลำก่อนครับลำเพื่อนเงา วันวัน เอออย่าเล่นอย่าเล่น ครับเมื่อนี้เป็นการนำศิลปะวัฒนธรรมมาเผยแพร่ให้พี่น้อง ชาวจังหวัดขอนแก่นของเราได้เบิ่งครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเด้อพ่อกันครับกับโปรเจกต์วันตาครับพี่น้องครับ ที่เป็นจังไหนนั่นสิบวันจังไหนพ่อกันวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาสี่หอนี่อย่าลืมนะพี่น้องเด้อพ่อกันได้ครับที่ หอศิลปวัฒนธรรมครับในมหาวิทยาลัยขอนแก่นพี่น้องไปได้เลยครับสิพ่อๆกับความมวลความซื่นเอาช่วงนี้ฟังลำสากล โอ้ยน้อยนางฟังเนื้อท่านสีลำเพื่อนเต่าเก่าฟังเนื้อท่านสีลำเพื่อนเต่าเก่าตู้ผมสีเว้ามีมาเดี๋ยวตั้งแต่รุ่นว่าไปพูดเพื่อนเอินว่าสินไฟสาวคนยอมขาเข้าเหยาเหี่ยวลำวอนออกมายองลักษยันทางไงออกมายอดกระลับสยันทางไงเอินว่าลำสินไฟทำนองเดิมมีมาว่าไปกำเท้าสีหูแสงทองสีได้น้ำหาอากับสินไฟป่าเท้าเอามาเบาถึงทีมาเด้อแม่เอามาเบาถึงทีมาเด้อพอจังว่าพอข้าแล้วเสด็จนั้นลงไปก่อนสีได้มามีหมอลำเบิดเพิ่นเอินลำสินไฟแต่โดนนี้มาแล้วเสียงเซลเซลคนเอินเสียงเซลเซลละสารโนคนเอินลำเพิ่นเพิ่นว่าออกเลยละตาก่อนมาลองเบาให้เบิ่งดู เวลาพญากุศลาลาผู้หองหลวงลาดแห่งนวัดเป็นจานอยู่เย็นกับเป็นสุขสำราญอยู่เย็นละเป็นสุขสำราญอยู่มาไม่นานก็มาเกิดเปลี่ยนไป คุณมันคือพญายักษ์ใหญ่มาลักเอานางไปคือน้องแก้วสุมนตาผู้เวรกรรมเหลือว่าอานิจจาผู้เวรกรรมเหลือว่าอานิจจาน้องสองพญามาถูกลักตัวไปน้องสองพญามาถูกลักตัวไป สุมนตาถูกจับตัวไปแล้วไม่รู้ว่าด้วยเหตุอันใดเป็นที่มาของหมอลำสินไสเป็นที่มาของหมอลำสินไสก็ฝากเอาไว้ให้ละรู้ในเรื่องเราก็ฝากเอาไว้ให้ละรู้ในเรื่องเรานี่ละเจ้าเอามาเว้าไอ้กอมนี่ละเจ้าเอามาเว้าไอ้กอมมาลำพ่อกำกอมพ่อไอ้โอที่มาโทษเด้อป้าจะได้หลานมาเด้อลุงโทษเด้อป้าจะได้หลานมาเด้อลุงผูกคุณยายคุณตาอย่าสลงคำไม้ อย่าสลงด้วยคำไม้โอ้ใจเสียขาด วันที่ ยี่สิบเอ็ดครับมีหน้าพี่น้องเด้อที่สิถึงนี่ครับพ่อกันที่ หอศิลปวัฒนธรรมครับ พี่น้องที่ได้พบพ่อครับโปรเทควัดนะครับพี่น้อง เป็นการแสดงที่สี่ของสั้นปีที่สี่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาดนตรีและการแสดงพื้นเมืองครับปีที่ห้าสนองว่าเพื่อ พ่อกันครับเมื่อนี้ลูกหลานกันเลย มาพบพ่อครับพี่น้อง พบพ่อแบบไหน
จ้า
พบพ่อแบบหลอนๆ
บ่ร้อนละ ร้อนจะได้บ่ได้สูบซ่าบ่ไปทั่วแต่
เอาให้มองก็มองโลกมาดีเกิน ปีปาลีปีจวด กับพี่น้องเป็นจังหวัดสิบนิ้วผู้ขาครับ ผมหมอลำกล้องศิลป์ฟ้าลุงบนที่จริงมาจากกูแค้นสะพุ่นครับพี่น้องครับ
จ้า
เมื่อนี้ ผมเลี้ยงอยู่นะครับผมเลี้ยงอยู่สั้นปีที่สี่
โอ้เรียน
เลี้ยงครับเลี้ยงอยู่
สภาพเรียนสินะ
ครับ
ป้าเรียนนะนี่
เลี้ยงอยู่สั้นปีที่สี่ครับพี่น้องครับ
มีการศึกษา
สิจบปีนี้
สิจบปีนี้พร้อม สิจบปีนี้เด้
คิดว่าเด้อ
คิดว่าเออเอาให้มันจบน้ำมือเพื่อนนะ อย่าปืนคือกูลาย
เออ จะได้ว่า วันที่เศร้าเอ็ดครับพี่น้องมาพ้อกันครับกับที่สี่ของชั้น
จ้า
ปีที่สี่ของสาขาดนตรีและการแสดงพื้นเมืองครับ
จ้า จ้า
ปีที่ห้าแล้วเนาะ
ปีที่สี่
เออ
ครั้งที่ห้ารุ่นที่ห้า
เออวางสั้นนะครับพ้อกันวันที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับ
จ้า แมน
เมื่อนั้นสิมี หลายอันหลายอย่างที่เป็นผลงานของนักศึกษา
แมน
เป็นอ่าเป็นชิ้นงานครับเป็นชิ้นโบแดงที่ องค์ความรู้ที่บ่เป็นตาสะแตกทั้งหลายนี่รวบรวมมา
มา เป็นแต่สแตกอยู่บ่แม่นว่าบ่เป็นแต่สแตก
กำลังสู่สแตกได้ครับ
เออนั่นละ
เพื่อที่จะเอามาให้พี่น้องครับได้สลับกันหัดส้ม
ค่ะ
พี่น้องผู้ที่อยู่จังหวัดขอนแก่นก็ดี
แมน
อยู่ ใกล้เลียนเคียงก็ดีอยู่พุ่นก็ดีครับผู้ใดสะดวกไปได้
ค่ะ
ไปได้ครับเด้อพี่น้องบ่สะดวกก็ไปให้กำลังใจกับลูกหลานคือเก่าครับพี่น้องครับสิจบแล้วเด้อบัดนี้สิไปสร้างความดีให้กับ
ไป แมนค่ะ ไปเด้อพี่น้องไปเบิ่งมาอาร์ตมันสิจบ
ประเทศเด้อบัดนี้ บ่ว่าหลายอย่างความมาครับลงศูนย์อีกจักดอกนะครับนักดนตรีครับพี่น้องครับ
ฮะ ที่ไหน